สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้านะครับทางช่อง YouTube ทุกๆท่านเลยนะครับ ที่กำลังติดตามนะครับช่องรถไถมือสอง ร้านปกรณ์แทรกเตอร์ขอนแก่นนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันในช่วงเช้าๆนะครับ เช้าของวันที่หนึ่งนะครับ ตุลาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสนะครับพฤหัสที่หนึ่งตุลาคมนะครับ วันนี้ทางร้านก็จะมาแนะนำรถเข้าใหม่นะครับแล้วก็ อัปเดตรถที่ยังขายได้นะครับเหลือกี่รุ่นกี่คันนะครับราคาเท่าไหร่บ้างนะครับ พื้นอาจจะ ลุยโคลนหน่อยนะครับเพราะว่าฝนตกต่อเนื่องเลยทุกวันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่นะครับ ไปทีละคันนะครับ เรามาเริ่มที่รถเข้าใหม่กันก่อนนะครับ รถเข้าใหม่ก็จะเป็น คันนี้เลยนะครับเป็น คูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด นะครับ ตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ มาถึงเมื่อวานนี้นะครับ คันนี้สภาพสวยๆเลยครับเก็บงานเก็บสภาพให้เรียบร้อยนะครับ อ่า คูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด คันนี้จะเป็นรถจดทะเบียนปี อ่าปีห้าสองนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีด้านหน้าแล้วก็ผาน อ่าผานจะเป็นผานสามนะครับ ดูชุดท้ายนะครับสวยๆนะครับ ราคาคันนี้ก็เปิดอยู่ที่ สองแสน นะครับ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับ คูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด นะครับเอาไปพร้อมใช้งานกันเลยนะครับเอกสารเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ แอล สี่ห้าศูนย์แปด นะครับ ส่วนคันนี้ก็จะเป็น คูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด เช่นกันนะครับคันนี้ยังไม่ได้เก็บสภาพนะครับ คันนี้อุปกรณ์ด้านหน้าผานหลังจะเป็นผานพวนนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ราคานี้ก็รวมเก็บสภาพนะครับเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ คันต่อมานะครับก็จะเป็น คูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ คันนี้ก็ยังไม่ได้เก็บสภาพนะครับ คันนี้จดทะเบียนปีห้าสามนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับรวมเก็บสภาพนะครับเก็บสีรอบคันเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ คันนี้ก็จะได้อุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็ผานหลังนะครับผานก็จะเป็นผานพวนนะครับ ส่วน แอล สี่ห้า ดี ไอ Special คันนี้ติดจองเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าจากอำเภอบ้านแฮดนะครับจังหวัดขอนแก่นเรานี่เองนะครับ คันต่อมานะครับจะเป็น เจ้าตัวเล็กนะครับยี่ห้อสตอมนะครับถ้าเรียกชื่อยี่ห้อผิดก็ขออภัยนะครับ คันนี้จะเป็นเครื่องสองสูบนะครับ สิบห้าแรงนะครับ ขับเคลื่อนสองล้อนะครับคันนี้คันนี้เครื่องเกียร์ระบบดีมากนะครับ เอาไปพร้อมใช้งานกันเลยนะครับเหมาะสำหรับ ทำสวนตัดหญ้านะครับ งานเล็กๆน้อยๆนะครับ คันนี้เครื่องเกียร์ระบบดีมากนะครับรับประกันเลยนะครับคันนี้ เหมาะสำหรับคนงบน้อยนะครับ ราคานะครับเปิดที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อุปกรณ์ที่ได้ก็จะได้โรตารี่นะครับ ตัวรถแล้วก็โรตารี่นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับโรตารี่ก็ พี โอ ใช้งานได้ปกตินะครับ เอาไปก็คือใช้งานเลยนะครับเอาไปพร้อมใช้งานเลยนะครับ คันต่อมาก็จะเป็นยันม่านะครับยันม่า อี เอฟ สามเก้าสาม ที นะครับยันม่าสามสิบเก้าแรงนะครับ คันนี้จะเป็นรถจดทะเบียนปีหกสามนะครับ คันนี้ก็ยังอยู่นะครับ อุปกรณ์นะครับก็จะได้ด้านหน้าแล้วก็ผานพ่วนนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท นะครับยันม่าสามสิบเก้าก็จะเหลือสองคันนะครับคันนี้ก็ จดทะเบียนปีหกสามเช่นกันนะครับอุปกรณ์ด้านหน้าผานพ่วนนะครับ คันนี้จะยังไม่ได้เก็บสีนะครับแต่คันนี้จะเก็บสีมาแล้วนะครับ คันนี้จะสภาพเดิมๆนะครับราคาก็เท่ากันนะครับ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท คันต่อมานะครับจะเป็น คูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับคันนี้ก็ยังอยู่นะครับ คันนี้จะเป็นรถจดทะเบียนปีห้าสิบนะครับอุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลังนะครับ ราคานะครับรวมเก็บสีรอบคันเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่เปลี่ยนหลังคานะครับ เช็คทุกจุดนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท อันนี้ก็จะเป็นผานนะครับ ตอนนี้ แอล สามสี่ เหลือหนึ่งคันนะครับพรุ่งนี้ก็จะมาเพิ่มอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ แอล สามสี่ นะครับ คันต่อมานะครับจะเป็นน้อง B นะครับ B สองหนึ่งเอ่อโทษทีครับ สอง สี่สองศูนย์ นะครับ ตัวนี้จะเป็น รถจดทะเบียน ปีห้าห้านะครับตัวนี้ อุปกรณ์นะครับก็จะได้ด้านหน้าแล้วก็ผานพวนนะครับ คันนี้สภาพสวยๆเดิมๆเลยนะครับเอาไปพร้อมใช้งานกันเลยนะครับ ราคาคันนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทสำหรับ บี สองสี่สองศูนย์ นะครับ คันต่อมานะครับจะเป็น คูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด นะครับคันนี้จะเป็นรถจดทะเบียนปี ห้าหก นะครับ อุปกรณ์ก็จะได้ ด้านหน้าแล้วก็ผานพวนนะครับ ผานก็จะเป็นผาน ดี เอช สองสองห้า อี โป นะครับตาช้างนะครับ ตอนนี้ แอล สามหก จะเหลือสองคันนะครับ ปี ห้าสาม กับ ห้าหก นะครับ คันนี้ เปิดราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ราคานี้ก็รวมเช็ค เก็บสภาพเก็บสี เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับเอาไปพร้อมใช้งานนะครับในราคา สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อยู่ด้านในก็จะเหลือ แอล สี่สิบเจ็ด คันหนึ่งนะครับที่ยังขายได้นะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมด้านในนะครับไปดู รถที่ยังขายได้แล้วก็บรรยากาศนะครับรถที่ลูกค้าจองไว้นะครับไปถึงไหนกันแล้วบ้างนะครับ เราพามาชมด้านในนะครับ ด้านในรถที่ยังขายได้นะครับก็จะจะเหลือ แอล สี่สิบเจ็ด หนึ่งคันแล้วก็ แอล สี่สิบห้า หนึ่งคันนะครับ ที่จะขายได้ก็ แอล สี่สิบเจ็ด คันนี้นะครับ ยังไม่ได้เก็บสภาพเก็บงานนะครับ ยังไม่ได้เก็บสีนะครับยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ อันนี้ จะเป็นรถจดทะเบียนปี ห้าสี่ นะครับอุปกรณ์นะครับก็จะได้ด้านหน้าแล้วก็ ผานพ่วนนะครับผานก็จะเป็น อ่า ดี เอช สอง สี่คูณหกนะครับ เฮฟวี่พัดตาช้างนะครับ อันนี้จะเป็นผานคู่ตัวเลยนะครับ แอล สี่สิบเจ็ด คันนี้ก็เปิดราคาที่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับราคานี้ก็รวมเก็บสีรอบคันนะครับเช็คสภาพเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ ราคา สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ สำหรับคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับ ส่วน แอล สี่สิบห้า นะครับที่ยังขายได้ก็จะเป็นคันนี้นะครับ คันนี้จะเป็นรถจดทะเบียนปี ห้าสอง นะครับราคาก็ รวมเก็บสีรอบคันนะครับเช็คสภาพเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับอุปกรณ์ด้านหน้าผานพวนนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สำหรับคูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด นะครับ ส่วนคันนี้ก็จะเป็นยันมานะครับ ยันมาอ่า อี เอฟ สี่ห้า ที แอล เอ็กซ์ นะครับอ่า คันนี้จะเป็นรถลูกค้านะครับ จาก อำเภอชุมแพนะครับ จังหวัดขอนแก่นเรานี่เองนะครับ อันนี้กำลังจะเก็บ สภาพนะครับ เช็ครั่วซึมนะครับ แล้วก็เก็บสีรอบคันนะครับ ส่วนคันนี้ก็จะเป็น คูต้า แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ ตัวใบมีดคานบนนะครับ อันนี้จะเป็นรถ อ ของลูกค้านะครับ ที่จองไว้รถ ลูกค้าจาก อำเภอโคกศรีสุพรรณนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ ถ้าเรียกชื่ออำเภอผิดก็ขออภัยนะครับ อันนี้ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ พวกชุดท้ายเราเปลี่ยนให้หมดนะครับโซ่ข้างแขนข้างแขนกลางนะครับ เปลี่ยนให้หมดนะครับ เอาไปพร้อมใช้งานกันเลยนะครับ คันต่อมาก็จะเป็น คูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด นะครับ คันนี้ก็ จะเป็นรถลูกค้านะครับ จากอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ อันนี้ ก็เกือบจะเสร็จแล้วนะครับ ส่วนคันนี้ก็จะเป็นจอห์นเดียนะครับ จอห์นเดีย ห้าศูนย์สี่ห้า ดี นะครับ จอห์นเดีย สี่สิบห้า แรงนะครับ จะเป็นรถลูกค้าจากอำเภอเอราวัณนะครับ จังหวัดเลยนะครับ คันนี้ก็จะจะส่งได้วันเสาร์นี้นะครับ อันนี้กำลัง เช็คสภาพนะ เปลี่ยนยางหน้าให้นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับรถแทรกเตอร์มือสองนะครับ ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด นะครับ สาม สอง แปด ห้า สาม หนึ่ง ห้า นะครับ ศูนย์ แปด แปด สาม สอง แปด ห้า สาม หนึ่ง ห้า นะครับ สามารถ โทรนัดดูรถหรือลูกค้าจะโทรจองก็ได้นะครับ ไม่โดยไม่มาดูรถก็ได้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีรถเข้ามาเพิ่มเข้าใหม่ยังไงนะครับ เดี๋ยวทางร้านก็จะมาอัปเดตให้ลูกค้า ได้ชมกันเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ